TEIT Awards 2019 ไอเดียของคุณช่วยเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น
ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีแบตเตอรี่ที่นำมาใช้ในการกักเก็บพลังงานในหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งหนึ่งในรูปแบบที่เรานิยมนำมาใช้กันก็คือแบตเตอรี่ตะกั่วกรดแบบ Deep Cycle และที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ยมันสามารถจะนำมารีไซเคิลได้มากกว่า 96% แต่ด้วยขีดจำกัดนะครับที่ว่าตัวรอบอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่สมัยใหม่ ความน่าสนใจนี่ก็จะลดลงไปหน่อย ด้วยสาเหตุดังกล่าวเนี่ยเราก็เลยมีแผนการจะพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดใหม่นะฮะยืนจาก base ของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดชนิดเดิมขึ้นมา เพื่อที่จะให้แบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ยมีต้นทุนที่ไม่สูง แต่ว่ามีรอบการทำงานที่สูง จึงนำมาซึ่งการพัฒนาแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนเกิดขึ้น ตัวแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนนะครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่มีพื้นฐานนะฮะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากแบตเตอรี่ตะกั่วกรดแบบ Deep Cycle ดั้งเดิมนะครับแต่ความแตกต่างตัวแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนเนี่ยเรามีการใช้องค์ประกอบคาร์บอนนะครับเข้าไปแก้ปัญหาการเกิดผลึกซัลเฟตภายใน เพราะเนื่องจากว่าการสร้างผลึกซัลเฟตในแบตเตอรี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างพลังงานไฟฟ้า และในผลทางตรงกันข้ามเนี่ยมันสร้างความต้านทานภายในแบตเตอรี่เหมือนกัน จึงทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ลดน้อยลง พอเรามีการปรับปรุงด้วยการใช้โครงสร้างขององค์ประกอบของตะกั่วคาร์บอนเกิดขึ้น ตัวแบตเตอรี่เนี่ยการควบคุมการเกิดซัลเฟตได้ดีขึ้น ผลพลอยได้ของการควบคุมตรงนั้นเนี่ยมันทำให้อายุการทำงาน หรืออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ยาวนานขึ้น เรื่องประสิทธิภาพการทำงานนะฮะถ้าหากเราเปรียบเทียบนะครับกับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดชนิดเดิมนะครับประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนเนี่ยจะมีประสิทธิภาพการทำงานถึงระดับมากกว่าตะกั่วกรดชนิดเดิมถึง 240% นะฮะหรือ 2.4 เท่า แต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบสัดส่วนของด้านราคาแล้วนะฮะระหว่างแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนกับแบตเตอรี่สมัยใหม่อย่างเช่นพวกแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนด้วยกันแล้วเนี่ยเราจะพบนะครับว่าราคาห่างกันถึงระดับประมาณสัก 300% คือ 3 เท่าตัวด้วยกัน มันจะมีความเหมาะสมและมีความคุ้มทุนเรื่องเกี่ยวกับการกักเก็บพลังงานมากกว่าครับ ครับแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนเนี่ยสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ในงานได้หลากหลายรูปแบบในการกักเก็บพลังงานในกลุ่มงานโซลาร์เซลล์ก็ได้ และในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มงานพวก off-grid solar เป็นกลุ่มงานที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเข้าถึงเลย ตัวแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนเนี่ยมันตอบโจทย์มากกับกลุ่มงานประเภทนี้ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าในกลุ่มงานพวกแอปพลิเคชันลักษณะเป็นงาน UPS หรืองาน backup ระบบนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่ตะกั่วคาร์บอนเนี่ยมันมีการทำงานยังไงบ้าง หรือว่า มันมีไซส์หรือขนาดไหนบ้าง และสามารถไปใช้งานในรูปแบบไหนไหนบ้างเนี่ยสามารถติดต่อกับทางบริษัทได้นะครับพร้อมที่จะถ่ายทอดให้นะครับ สุดท้ายนะครับผมขอขอบคุณกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงานนะฮะที่สนับสนุนโครงการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนานวัตกรรมนะครับด้านพลังงานในอนาคต และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีโครงการดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตต่อไปนะครับ
วันนี้คุณพร้อมแล้วหรือยังกับการร่วมพัฒนานวัตกรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน ร่วมสนับสนุนนวัตกรรมฝีมือคนไทยโดย กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน